ครับวันนี้ครับพามาชมที่นอนยางพาราขนาด หก ฟุตหนา สิบสอง นิ้วนะฮะเป็นที่นอนยางพาราที่อันนี้ครับลูกค้าสั่งนะฮะลูกค้าสั่งคือเราผลิตให้ตามออเดอร์เลยครับโรงงานของเราเนี่ยท่านสามารถที่จะสั่งขนาดเท่าไหร่ความหนาเท่าไหร่เนี่ยครับแต่ว่าบางคนเนี่ยอยากจะอยากจะรู้ไม่ไม่เคยใช้ที่นอนยางพาราที่มีขนาดหนา สิบสอง นิ้วเนี่ยมันเป็นแบบไหนหนาประมาณไหนนะครับบางคนก็อยากเห็นนะครับนี่เลยครับเป็นคลิปวิดีโอที่ที่ถ่ายไว้นะครับเพื่อให้ทุกคนได้เห็นว่าความหนาของที่นอนยางพาราครับขนาดหกฟุตหนา สิบสอง นิ้วเนี่ยหนาประมาณนี้แล้วก็รุ่นนี้เนี่ยก็จะเป็นรุ่นที่หุ้มด้วยผ้าขนมิ้งนะครับผ้าขนมิ้งเนี่ยก็จะมีความนุ่มนะมีความนุ่มเหมือนกับกำมะหยี่เนี่ยครับเหมือนกับกำมะหยี่แล้วก็มีหลายสีให้เลือกนี่ครับอย่างมีสีน้ำตาลมีสีเทานะฮะมีสีเทามีสีขาวแล้วก็มีสีสีเทาอ่อนนะครับเราก็จะจะส่งสีให้ดูก่อนนะครับให้เลือกก่อนเพราะว่าเป็นการสั่งที่นอนจากโรงงานของเราเนี่ยสามารถที่จะ สั่งได้ตามใจชอบเลยครับตามออเดอร์ที่เราต้องการนะครับซึ่งอาจจะมีความเขาเรียกว่ามีความแตกต่างจากการที่เราไปตามโชว์รูมไปห้างสรรพสินค้าซึ่งเราอาจจะเลือกที่นอนนะครับที่มีสีอยู่แล้วที่มีสีอยู่แล้วซึ่งเราไม่สามารถที่จะเลือกสีอื่นได้เลยแต่สำหรับโรงงานของเรานั้นเรามีสีผ้าให้เลือกมากมายท่านสามารถที่จะ สั่งสีผ้านะครับเราก็ส่งให้ก่อนนะครับแล้วก็เราก็จะมีการเย็บ ที่นอนเนี่ย ตามความต้องการของลูกค้านะลูกค้าต้องการสีแบบไหนต้องการขนาดกว้างเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่หนาเท่าไหร่ครับเราสามารถที่จะผลิตได้ทุกแบบเลยนะครับทุกแบบเลยแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่า เราส่งฟรีถึงบ้านครับเก็บเงินปลายทางแล้วก็ไปถึงเนี่ยท่านสามารถที่จะตรวจสอบสินค้าก่อนได้ไม่ใช่ว่าพอไปถึงปุ๊บนะครับเราส่งปุ๊บโอนเงินเลยไม่ใช่นะครับโรงงานของเราเนี่ยท่านสามารถที่จะตรวจสอบสินค้าก่อนได้เปิดดูเป็นอะไรยังไงยกดูอะไรต่างๆนะครับ หลังจากนั้นครับถึงจะชำระเงินให้กับ ทางโรงงานของเราให้กับพนักงานส่งหรือว่าโอนเงินให้กับทางโรงงานของเราได้เลยหรือว่าบางคนอยากจะได้แบบใส่ซิปนะอยากจะได้แบบใส่ซิปนะครับเราก็มีบริการใส่ซิปด้วยใส่ซิปเนี่ยก็สามารถที่จะเปิดดูเนื้อยางพาราได้แต่บางคนเนี่ยไม่ชอบใส่ซิปเพราะว่านอนนานนอนไปนานๆเนี่ยบางทีซิปอาจจะแตกแล้วก็บางทีอาจจะลำบากครับแก้แก้ไขลำบากก็ใช้แบบเย็บติดไปเลยครับเรามีบริการให้เลือกมากมายนะครับนี่คือการบริการจากโรงงานของเรานะครับท่านใดที่สนใจนะครับอยากจะได้ที่นอนแบบไหนขนาดเท่าไหร่ความหนาเท่าไหร่ครับสามารถที่จะปรึกษาได้เลยครับ